โอเคครับก็กล่าวสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟ RC PiranhaZ นะทุกคนก็เป็นแนว ALLNEW เหมือนเดิมเซิร์ฟประจำเหมือนเดิมนะครับผมนะก็มาเล่น วันนี้ผมจะมาเล่นเป็นพันใหม่นะทุกคน Orange God อะไรสักอย่างเนี่ยเซตเนี่ย แล้วกูอ่าน Orange นี่หือว่าโดนเม้นด่าเต็ม <laughs> เดี๋ยวเล่นนะทุกคนมากันนี้ก็มาเล่นเซตพันนะหัวตัวพันปืน2,000นะผมนะแต่เวียดไม่ได้เล่นเล่นเป็นซองดีกว่าซองน่าจะโกงกว่าไปเดี๋ยวเราไปเปิดไมค์คนละเทียนะงั้นปรับไมค์น้องมาลงกัน ปั๊บ ปั๊บ
เจ๊อ่านใช่ป่ะ
มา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 พร้อมยังอะทุกคน
กล้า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 ขึ้นเลยกล้า
ขึ้นตึกไหน แล้วพี่ไม่รับเตี่ย
นี่แหละ
มีการวางแผนที่ดี
เออวันนึง ขึ้นขึ้นขึ้นกล้าขึ้นขึ้น
วิ่งกลับเลย
กล้ากลัวอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเล่นละไปเก็บพันลูกน้อง
โอเค
จะเก็บหาพ่อมึงไอ้โง่
เดี๋ยวดูทุกคนผมเก็บหมดตึก
แล้วเป็นเฮียอะไรที่แซมปากจะดี
เอาเฮ้ยภูอย่าพึ่งพี่อัดคลิปอยู่
นั่นจัดยาอยู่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 
โอ้เฮ้ยกูแตกไอ้ภูเก็บพันดิ
ที่ใกล้จะตายแล้ว
เล่นอยู่เซิร์ฟไหนอะ
ทุกคนดูพันไม่ถึกเลยอ่ะโอ้ย เหนื่อยใจกับแอร์เซิร์ฟนี้ว่ะ
เออ
แม่ง
กล้าจัดของ
ใช่ใช่
แอดก็
อยู่กล้าขึ้นก่อนเลยกล้าจัดของก่อนเนาะ
งงโคตรกระบือ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยอย่าพูดเสียงดังอัดคลิปอยู่จะอะไรวะ
เอออะไร
คำกบิดาอีกเด็กหนึ่งนะ
ไอ้แฟม
ฮะ
กล้าไป
เหมือน
ไปกล้าไปพี่มาแล้วพี่มาแล้วกล้า
ไป
มานี่กล้ามาขึ้นนี่
มาแล้ว
ครับเสียเอาเสียลองวิ่งไปก่อนดิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ทุกคนเห็นอะไรไหมอะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุกคนเห็นอะไรไหมอะ ถ้าผมวิ่งขึ้นไปมันก็จะเป็นประมาณนั้นอะทุกคน งั้นดูยืนรอกูเป็นซิปเลยน่ะ โอ้ดูดิแล้วจะขึ้นไงอะ
กูจะเก็บกระดูกพ่อมึงนะไอ้สัตว์
กล้านี่นี่ นี่นี่นี่กล้าทางนี้กล้า
ทางไง
พี่ช่ำชองเรื่องทางนี้นี่มานี่มานี่
อ๋อ
เอาพี่แซมต้องเซ็ตกูว่า
ไป ปล่อยตายดิปล่อยจมดิ
อะไร
เอา
สัญญาณไม่ค่อยดีแล้วก้าเน็ตพี่ไม่ค่อยดีว่ะ
เน็ตแก้ตัดเริ่มตัดเหมือนกันนะเน็ตแก้เริ่มตัดเหมือนกันนะ
นี่แซมมึงปากมึงเนาะ
ไปเราขึ้น
มันยิงมันก็ยิงเราไม่ได้แล้วทางเนี้ยไปกล้าไป
เอาเหลืองมาหน่อยไม่มีเล่นแล้ว
ไปดิบาทุกค
ไป
น
รอก่อนรอก่อน
let's go กล้า let's go
วันนี้ผมจะเอาพันใหม่เก็บหมดตึก ถ้าผมไม่เก็บหมดตึกด่าผมว่าไอ้ภูลูกกะหรี่
เลโก้ ไอแซมบอกเลโก้แต่แซมสับเหลืองไปช่วยก้า
เอาเฮ้ยมึงจะพูดอะไรวะโอ้
ก็แซมมันสับเหลือง
มาทุกคนไปใช่เหรอ หือคือดีนะบอกให้อ่ะ
นี่ไงก็มาแล้วไง
โอ้โห
พี่แซมเป็นโคตรเหลี่ยม
อ่ะทุกคนดูมันนะ
เนี่ยเอาดิกูทบไม่หยุดกูทบเหลืองไม่พัก
ทุกคนดูมันนะ ดูมันนะ ดูมันนะ
ว่านูนชื่อนี้เน็ตไม่ค่อยเอ้ยเหลืองเหลืองหน้ากูกะ
กูตายอีกละกูตายอีกละกูตายอีกละ
แตกหนึ่ง
สวยกะ
เกือบตาย
ตายหนึ่งแล้วทุกคน
ชั้นห้าก็
ระหว่างคนกับของรู้แล้วนะกล้าเลือกอะไรนะ
ของดิรอ
ร้อยอะไร ไอ้กาก็ต้องเลือกของไว้ก่อนล่ะเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยแข็งล่างตีนกู
ไหน
สองตัวเลยนะไง
เฮ้ยกูโดน
แตก
กูได้ก็
ปล่อยของก่อนเลย ปล่อยของก่อนเลย
เอาดูดไวโพด
<laughs> ดูดไปหมด บอกเขากันเลย แล้วมันโดดไปไหนกันวะ
เอาแล้วเหลืองกูอ่ะ
อะไรผู้บ่นเลยวะเหลืองก็อยู่ตรงไอ้ข้างล่างนั่นไง
เก็บไปแล้ว
เอ้าให้มันเก็บไปไหนโอ้มันเก็บโดดเข้า safe โอ้โหโดดเข้า safe กันนั่นนะไอ้ผู้ดีบนตึกอยากแตก
เฮ้ยโอ้โห มันตึกอยากตายเมื่อไหร่จะขึ้นมาจ๊ะชิบุชิบุ
ดูดิทุกคน แค่เอาพันขึ้นมาก็ได้ละ2แสน คือเซิร์ฟเนี้ยเติมพันปุ๊บแล้วขึ้นเลยเชื่อผมทุกคน
เติมพันนะว่าเอาขึ้นอ่ะโดนลุมตายน่ะโดนเสริมลุมตายน่ะ
มีเหลือง 20เซตทำอะไรดีครับ อยากแตกหมดคลัง
เดี๋ยวเอาหมดคลังเลยนั่นน่ะพี่แซมโยนทิ้งน้ำดิ
นั่นน่ะอยากเป็นวิญญาณน่ะ
แฟนไอ้ที่แตกแม่ง
โอ้โหโอ้โห
กูเล่นสไปเดอร์แมนอยู่มายิงถอดวิญญาณกูน่ะ บ้าไม่ชาย
โอ้ทุกคนโอ้โหดูมันเตรียมพร้อมกันอ่ะโอ้โหดูเหลือง2ตัว อันนั้นคือมันตีกันหมดเลยนะ
ถ้าถูกหอยเหี้ยกล้าแตกแล้วกูเก็บได้แล้วกูไม่คืนเพียง
อันนั้นเกือบแตก
ไอ้ภูเมื่อคืนมันพูดอย่างเบาไอ้เหี้ยเช้ามาพูดอย่างดังเลย
อย่าเสือกกับปากกูกูเกรงใจข้างบ้านเขาเขานอน
นะทุกคน เดี๋ยวผมไม่นี่ เดี๋ยวผม ขอปิ macro ก่อนนะทุกคน ผมช้ำ macro ซิกโนเจม982นะผมเขาไม่ได้จ่ายผมจ่ายเอง
กล้ามีคนมา
เอ้าทำไมเปิดไม่ขึ้นอ่ะทุกคน
แถมจะทำอะไรอ่ะ
เอ้า เปิด macro ขึ้นละมา เราต้องปิด macro เมาส์เพราะมันยิงโอ้ยแล้วก็สรรหาจะ ดี
แซมแล้วกูจะออกดี
<laughs> เป็นกูไว้ผูกูโดดไปชั้น4อ่ะ
ปุ๊บโง่จอก ลา
ครับ
คำธรรมดา
คำสมิดา แล้วมันขึ้นตึกนู้นแล้ว
มึงชื่อช่องพักวีตั้งว่าอะไรคำธรรมดาเอ้ยไม่
มันขึ้นกันแล้วมันขึ้นกันแล้วมันขึ้นตึกไหนอ่ะ
ตรงนู้น
เฮ้ยได้ไงโอ้โหโอ้โหเกือบแตก
ไอ้แซมจะบินทำไมเดี๋ยวกูตาย
เกือบแตกผมเกือบแตก
ไอ้เฮ้ยกูยังไม่ได้เปิดคลิปเลย
ก็มันมีข้างบนอีกตัวนึงก็
ใครจะอยู่ก็อยู่ไอ้กล้าไม่อยู่แล้วคนนึงไปแล้วเดี๋ยวเข้า
คลิปนี้กูเล่นเซิร์ฟปิรันย่าเด้อใครจะดูก็ดูเอา
safe แล้วเก็บของ
วันนี้มาวอพันวอหมื่น
ฮัลโหล
เอ้าเดี๋ยวก็เซ็เก็บของเอ้า
พี่กะ
เอา
ฮัลโหล
อยากเล่น
มึงรอพ่อมึงโดดดิมึงรอคุยเลยอะ
เอาโดดทำไม
ดันมาดิเย็ดแม่
เฮ้ยมันอยู่ชั้นหน้าห้องบักไอ้เย้ย โอ้ทุกคน
ไอ้เหี้ยมึงให้กูดันหาพ่อมึงดันไปก็ยิงอ่ะ มึงติ้นขี้กลางสะพานอ่ะ
ยันไปก็ยิง
คือยอมเลยน่ะ
สะพานรักปิรันย่ารู้ยังไอ้สัตว์
กล้ากูมืด
เออไม่ไรดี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 
เฮ้ย ไม่โดน
เอ้าทำไมหัวตัวพันใหม่มันเหลือ90อ่ะใครปรับอ่ะ
อะไร93เหมือนเดิม
90
อะไรผมใส่ยัง 93อยู่เลยเนี่ย
นี่เห็นไหมนี่หัวตัวพันใหม่นี่
อ๋อ อ่ะ อันนี้ <laughs> 1,300ไปแก่
พันสาม โอ
นี่พันให้ม่
นะ
แซมมันมันโดนลืมคำซามิดาเลย
ไหนพันใหม่
ไม่กูรู้มึงจะเอาหมอใส่กูไอ้ควาย
นา ไม่หมอ
กูเปิดก๊อตเลยมึงขโมยของกูเปิดก๊อตเลยอ่ะ
แอด
เปิดก๊อตยิงเลยอ่ะ
มินอำนาจนะทุกคน
ไปดัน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 
ไอ้ผู้ดันดันผู้ดัน
ไอ้ผู้ดันที่ผู้ดันพี่ตามอยู่
ขึ้นมาเลยก็
ผู้ดันพี่ตามแค่นั้นแหละพี่บอกเลย
ผู้มึงตัวเปิดอ่ะผู้
ชั้นหนึ่งแล้วกูตกชั้นหนึ่งแล้วใจเย็นสิ
โอ้ อะไรของผู้วะแม่งดันไม่รู้
ถ้ากูวิ่งไปตอบกูตายก้า
เออตายไปดิ
มึงล็อกไว้ให้กูไหมล่ะ นะโมพุทธายะ
นะครับจังหวะนี้ครับกล้าไปแล้วครับไอ้ผู้โดดเข้า safe ผู้กูแหลกผู้
กล้าพี่ก้าตีน้องหน่อยพี่ก้า
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง
พ่อกูจะตายกันนะ
ไอ้ผู้คอมไม่ค่อยดีผู้กูแหลกเข้า safe ก่อนผู้
พอเซฟพอเซฟพอเซฟ
แตกเหลืองแตก
สวย
ยิงหลังกูนะพวกเขาบอก
กูจะแตก
เอ้ายิงมึงซะหน่อยเฮียคิดว่าเหลืองใครขึ้นไปเลยเดี๋ยวกูคุมหน้าเซฟให้
กล้าที่จะตายวะ
ผมก็จะแตกผมจุกอยู่
ใกล้แสบโอ้แสมโคตรโง่
ไอ้เอ้าไอ้ผู้ไอ้ยี่
วิ่งไปตายวิ่งไปตาย
เราวิ่งไปตายมึงเก็บเหลืองกูดิมึงรอคุยเลยอ่ะ
เหลืองแตกหนึ่ง
ได้ไหมล่ะแซม
เอามันมีคนดูดเหลืองเอา
เหลืองแตกหนึ่งแล้วเหลืองแตกหนึ่ง
เหลืองจะตาย กล้ามขึ้นไปช่วยชนะหน่อยชนะสองตัว
ชั้นสองพี่จะกล้าชั้นสอง ชั้นสองเอ้ยชั้นสองพี่ชั้นสองสวย
เหลืองแตกหนึ่ง
ไอ้ก้าชนะสองตัว
กล้าเก็บไปกล้าเก็บเดี๋ยวคุมหน้าเซฟให้พี่กล้าเก็บ
อ๋อกูโดดเฮ้ยโดนหลุดอ๋อแอดมินเซิร์ฟเหี้ยไม่ดูเซิร์ฟตัวเองเลย
โอ้โหเอาแล้วไงไอ้เหี้ยพกขึ้นไปช่วยกูหน่อยพก
ไปปิดเซิร์ฟหนีซะไอ้เหี้ยวันสี่กูก็อิ่มๆนั่นน่ะ
โอ้ทุกคนดูดิโอ้โดดหลุดโอ้อะไรอะผมกำลัง
เจอกันเด้อไอ้ควาย
top form เลยฟอร์ม top เลยเมื่อกี้
ว้าว
คืองงอะ
ราชากรรมสาตะวัน
ถ้าโดดบ่อยๆมันจะหลุดนะทุกคนถ้าโดดบ่อยๆอะ โอ้โหอะไรวะแม่งกำลังมา
ไปแล้วไอ้ผู้ตัดจ้ว
เฮ้ยไปเก็บปืนเหลืองดิใครได้ไปเก็บปืนเหลืองดิฮัลโหลปืนเหลืองพี่ยังอยู่วะไอ้นั่นอะใครยืนดูกูยิงอยู่
ดูอยู่ผมเก็บได้ผมเก็บได้
เออสวยๆเก็บข้างๆไป
อ๋อแล้วของกูอ่ะของกูไอ้ภู
โอ้ยผมโดนขาวตบผมโดนขาวตบผมโดนขาวตบช่วยหน่อย
ไม่รู้มีคนเก็บ
ไปเก็บ
โดนขาวตบ
เอาไอ้ภูเอา yellow ของกูนั่นน่ะมึงเห็นเอ้ย
มีคนเก็บแซม
พี่ก้าผมโดนขาวตบ
เออมึงเข้าค้างได้กูเห็นแล้ว
มีคนเก็บจริงๆไอ้ผู้เก็บไม่ได้
เก็บเลยผมเก็บเลยปืน
อย่ามาตอแหลมึงยืนอยู่สมาแจตรงนี้คนเดียว
เออนั่นแหละได้แต่ปืนมาพี่ได้หัวตัวตีมาตีมาตีตีมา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 
มันวิ่งมาแล้วผมก็วิ่งไปนู่น โอ้พี่กูจะรอดเลย
คำสมิดาคำสมิดาคำสมิดา
เก็บก่อนด้วย
กูบอกว่าคำสมิดา
แตก
ตายกูได้
ได้
ที่
นี่ใช่พี่ก้าไหมเนี่ย
เออเอากระเป๋าให้พี่ดิ
ไหนเลขไหน
โอ้ย อะไร
กาเลขไหน
คำสมิดา
คำที่ไม่ได้โคตรพ่อมึงอะ
โอ้ เก็บของกันนะทุกคนเราต้องเก็บของทิ้งเหลืองมาดิทิ้งเหลืองมาดิทิ้งเหลืองมา
แซมมาเอา แซมมาเอา
ทิ้งเหลือง
นี่ฝั่งนี้อยู่นี่
แม่งแทนที่จะชดกูตาย
เอาไอ้กูก็ตาย
กูเลยซาบซึ้งในความเป็นพี่
ไปละเก็บของทุกคน
มึงออกที่1-1เลยมึงออกที่1-1เลย
ที่
ตามมึงเกินเลย
ใจเย็นดีแก่ กูเลยซาบซึ้งในความเป็นพี่
ไปทุกคนเราขึ้นตึก
เอ้ย
โอ้กูแตกพี่มาพี่
โอเคปล่อยพวกมันแตกเลยทุกคนเราต้องขึ้น
โง่
โอ้โห
ตึก
ไป ไอ้กูขึ้นอีกตึกแล้วไม่มีใครสนใจ
ชิวอ่ะพันยักแตกอ่ะชิว <laughs> ปากอย่างดีเลยอ่ะ
เป็นวัดเฉยอะไรครับเนี่ย
วิโอ้โหแม่งตั้งไม่ทันนี่ อะไรเขาบอกกูเปิดก๊อตเหรอ ใช่เหรอ โอ้โหลองเปิดก๊อตเราอ่ะ
มีคลิปมีคลิปมีคลิป
มีคลิปนะครับ เขาบอกผมเปิดก๊อตไม่ได้นะทุกคน
ตอนที่ล่าลาเฟิร์ส
ถ้าเมื่อกี้ผมโดดไม่หลุดนะทุกคนผมโดดเอาต่อได้สบายเลยอ่ะ
พี่ได้อัดคลิปป่ะพี่กา
เปิดดิ
โอ้โห
กายตึกนู้นตึกนี้ขึ้นเต็มเลยพี่ก็ชาพี่ก้า
เฮ้ยมันขึ้นตึกนู้นแล้วไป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 
ก้าเหลืองเต็มเลย
เออไปดิ
โมพุทธายะ
ไปไปไป
ก้ายิงกลางสะพานหน่อย
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
นายาพุทธาโม
กล้าให้ภูแทงกล้าไปไลภูตายแล้วโดดเลย
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
โอเค ไอ้ผูยา
มันเป็นบทสวด
ถึงจะแตกกล้าหัวสองกล้าหัวสามกล้า
ขาวแตกขาว เฮ้ยมันตั้งโล่ปิดแล้วกูยิงไม่ได้
ไอ้กาชั้นสี่มี
แตกหนึ่งขาวแตก
กาชั้นสี่มี
แตกไอ้เหี้ย
เออจะมีไม่มีก็
ไอ้เหี้ยเปอร์มึงยิงไม่หยุดเลย
ปล่อยไปเถอะเก็บของอยู่ไม่บ้าง ชั้นสี่อยู่ไหน
ชั้นสี่เนี่ยแถวนี้แหละไม่ก็โดดแล้ว
เปอร์เป็นโรคอะไรวะเดี๋ยวกูตบหน้าเซฟอย่ามาร้องนะไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เฮ้ยใจเย็นอย่าด่ากันนะพ่อ
ใจเย็นครับลูกพี่
ไม่ให้มึงเข้าเซฟแน่กูบอกแค่นั้นแน่
เฮ้ยหน้ากูหน้ากูเหลืองหน้า
เฮ้ยนี่ไง
เป็นโรคเหี้ยอะไรชอบ
กูภู
ไหน
ตบไอ้สัตว์
ตายภู
ได้ครับ
พี่ชั้นแรกสองตัวพี่ชั้นแรกสองตัวชมพูกับเหลือง
ทำไมมัน
ไหน
พี่แซมพี่แซมพี่แซม
ชั้นแรกเห็นว่าสองตัวสามตัว
โอเคเห็นแล้ว
ตาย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 
ชมพูกระแดงไอเปอร์แตก เหลือตัวนึง
เป็นโรคเหี้ยอะไรกันนะ
แตกแตกแดงแตกหนึ่ง
เป็นโรคเหี้ยอะไรกันให้สัตว์
โอเคสวย
ของกูไปไหนวะของกูไปไหนอะของกูไปไหนอะของกูไปไหนเนี่ยใกล้
หมดแค่นั้นแหละ เฮ้ยยิงนู่นพี่แซมเห็นไหมน่ะ
โรคเหี้ยอะไรกันให้สัตว์
อันนี้ 90 น้อง
พี่เนี่ยพี่แดงอ่ะ
เอาแล้วใครเล่นพันอ่ะเป็นที่อะไรอ่ะ
เอ้าแล้วใครมาเก็บเสริมกว่าเอ้า
ขอเทปเดียว
ดูดิดูดิทุกคนของมันคนอื่นเก็บไม่ได้นะแต่ของผมมันเก็บเอาอะคนอย่างนี้มันน่าอยู่ในสังคมป่ะเอาจริงอะผมไม่รู้นะว่าพ่อ
เอ้า
โอ้มึงด่ากูแรงไป
แม่เขาเคยสั่งสอนมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ
ใครเก็บของกูไป
ไม่รู้
<laughs> ไอ้เหี้ยผูพี่ไอ้เหี้ยผูผมบอกเลยไอ้ผู
ชื่อกูติดอยู่ในปากครับของใครก็ไม่รู้
ผมบอกเลยไปแล้วทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวผมอัดคลิปให้ดูใหม่แล้วทุกคนกดไลค์กดแชร์กันนะให้ผมด้วยไปร้านเจอกันคลิปหน้า
หมดทุกคน เฮ้ยพี่แทมมาพี่แทมมาปืนเหลืองพี่แทมมา